ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับของวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ช่วงเช้านี่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับรับรายงานตัวสายอำนวยการนะครับครึ่งแรกนะครับห้าร้อยเก้าสิบคนนะโทษนะเมื่อเช้าผมพูดผิดว่าห้าร้อยแปดสิบจริงคือห้าร้อยเก้าสิบคนนะครับ ตอนนี้ทีมงานส่วนหนึ่งของผมก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจมีการสอบปากคำนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับทุจริตการสอบนะครับตอนนี้กำลังสอบขยายผลไปถึงตัวผู้ปกครองนะครับคนที่โอนเงินแล้วก็คนที่มีสัมพันธ์ต่างๆในการใช้ข้อมูลในการติดต่อสื่อสารนะครับแล้วผมก็แยกตัวมาอีกทีมหนึ่งซึ่งวันนี้เราคงจะต้องปั่นข้อมูลนะครับในการทำสรุปรายงานการสืบสวนเพื่อวันพรุ่งนี้จะมีการยื่นคำร้องต่อศาลนะครับในการออกหมายสำหรับการดำเนินการกับกลุ่มบุคคลนะครับก็ยืนยันนะครับว่าการทุจริตสอบ ตำรวจสายอำนวยการเนี่ยตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับ เราจะไม่พูดกันเรื่องการสละสิทธิ์หรือไม่นะครับ เราจะมีการเรียกนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับทุจริตการสอบนะครับมาทำการสอบสวนปากคำเพื่อใช้ยืนยันหรือใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยทั้งตัวผู้ที่มาเองนะครับผู้ที่มารายงานตัวมาเข้าสอบอะไรก็ตามนะครับผู้ปกครองนะครับคนที่มีนิติสัมพันธ์นะเพื่อนพี่น้องหรือว่าตัวในหน้าที่สำคัญตัวในหน้าครับตอนนี้ในที่เรามีอยู่ เจ็ดแปด กลุ่มนะครับก็มีความชัดเจนขึ้นมานะครับพอสมควรนะครับอยู่ระหว่างที่จะ มอบหมายทางกองปราบปรามเนี่ยเขาดำเนินการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดในการออกหมายจับก็คิดว่านะครับการดำเนินการเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จนะครับ ภายในเดือนมกราคมนะก่อนที่จะมีการสัมภาษณ์ในกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องได้เกือบทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ตามครับในวันที่เจ็ด แปดนะครับวันที่เจ็ดที่มีการเรียกผู้สมัครสอบที่มีคะแนนลำดับถัดไปนะอีกสองร้อยคนมารายงานตัวนะครับเพื่อจะมาทดแทนคนที่เรา ตัดออกไปแล้วเราดำเนินคดีไปบางส่วนขณะนี้นะครับ ก็ สองร้อยคนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองนะครับเหมือนกันนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทุจริตการสอบหรือไม่นะครับก็วันนี้สรุปผลให้ทราบนะครับว่า สามสิบคนนะฮะสามสิบกว่าคนที่เรา หิ้วตัวออกมาจากห้อง ตรวจโรคเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ได้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์นะครับต่อรูปคดีนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้านะครับมีเป้าหมายที่ต้องเรียกนะครับเอาตัวมาสอบปากคำเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบคนเศษนะเกือบเกือบสามสิบคนนะครับพรุ่งนี้ก็เราไม่ใช้คำว่าเชิญนะผมจะใช้คำว่าหิ้วตัวออกจากห้องมาสอบสวนปากคำ เพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ปกครองที่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำผิดครั้งนี้นะครับ Update ไว้เท่านี้ครับวันที่สี่ก็หกโมงเย็นครับ ติดตามความคืบหน้านะครับในวันพรุ่งนี้เพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับ